สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยและก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับบางคนอาจจะได้เห็นครูตั้มออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับเดี๋ยวการเปิดแชทลับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำเอาอึ้งอยู่เหมือนกันนะทุกคนตั้งแต่ปี 2022 อ่ะ 2022 ก็คือปีอะไรอีกย้อนหลังไปประมาณสัก3 2 3 4 ปีที่แล้วทุกคนสำหรับแชทลับที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มีการคุยกับครูตั้มนครินทร์นี่แหละซึ่งเป็นครูสอนลำซิ่งของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าก็เป็นที่รู้จักกันมากหน้าหลายตาทุกคนวันนี้ครูตั้มได้มีโอกาสออกมาเปิดเผยแชทลับแล้วก็มีการเปิดใจเกี่ยวกับครูแล้วก็ลูกศิษย์ไว้ใน เพจ Facebook ของตนเองได้น่าสนใจมากทุกคนทำให้เราเนี่ยได้เห็นภาพบรรยากาศที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเติบโตมากับครูตั้มในรูปแบบไหนต้องผิดพลาดสักกี่ครั้งกว่าจะมาเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันนี้ต้องมีความกล้าสักเท่าไหร่ถึงจะมาเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันนี้เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสะท้อนให้ฟังในเรื่องราวของครูตั้มนครินทร์พันธ์ไทยครับที่ได้มีการเปิดเผยความลับความในใจที่คุณครูมีต่อลูกศิษย์ทุกคนแหละไม่ใช่แค่เพียงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่ที่กำลังจะสื่อสารณ ประโยคนี้ณโพสต์นี้ก็คือการสื่อสารของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปีกยังอ่อนยังไม่มีประสบการณ์ต้องพาไปด้วยตลอดทุกงานวางโอกาสที่เหมาะสมเพื่อที่จะให้น้องเนี่ยมีเวทีได้ยืนได้ร้องเพลงได้แสดงความสามารถและครูตั้มได้มีการเปิดเผยไว้แบบนี้ครับทุกคนเดี๋ยวต้องอ่านให้ฟัง ก็คือการที่จะเป็นครูสอนร้องสอนลำมีลูกศิษย์เนี่ยไม่เพียงแค่มีบทบาทเพียงการสอนร้องสอนลำหรือการรับขันครูเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ยังต้องคอยส่งเสริมคอยผลักดันให้ลูกศิษย์เนี่ยมีเวทีมีพื้นที่ในการสร้างอาชีพ จากงานศิลป์ ด้วย ประมาณนี้ หลายครั้งครับเวลาครูที่ได้รับงานเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องพาลูกศิษย์ไปด้วยตามความเหมาะสมแม้บางครั้งครับผู้ว่าจ้างอาจจะไม่เข้าใจหรืออาจจะมีการนินทาลับหลังเนี่ยแต่ทุกครั้งที่ศิษย์ขึ้นเวทีแล้วเกิดความผิดพลาดครูก็เป็นคนที่รับหน้าที่แทนเสมอเพราะว่าต้องการที่จะให้ศิษย์เนี่ยได้มีประสบการณ์และเติบโตลูกศิษย์บางคนมีพื้นฐานอยู่แล้วจึงมีเวทียืนมีที่ทำมาหากินได้บ้างแต่บางคนเพิ่งเริ่มต้นปีกยังอ่อนไม่มีคนรู้จักในวงการก็ต้องใช้เวลาความอดทนและความพยายาม กว่าจะมีคนเห็นตัวตนและผลงานครูเองก็พยายามมองศิษย์ทุกคนอย่างเท่าเทียมนะ ใครที่ยังไม่มีเวทีหรือว่าไม่มีพื้นที่ในการที่จะหาประสบการณ์เนี่ยครูก็จะคอยหาช่องทางฝากงานฝากเวทีให้ตามโอกาสที่มีเพื่อให้พวกเขาเนี่ยได้พัฒนาตนเองและเดินต่อบนเส้นทางที่ บนเส้นทางฝันของเขาและเชื่อว่าลูกศิษย์หลายๆคนก็คงเข้าใจในสิ่งที่ครูทำมาเสมอ นี่ก็คือความเห็นของครูตั้มนครินทร์ที่สะท้อนไว้กับเรื่องราวของลูกศิษย์หลายๆคนที่ได้มีการไปฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ร่ำเรียนวิชากับครูตั้มนั่นแหละครับทุกคนแต่ว่าก็ที่มันพีคไปกว่านั้นก็คือไม่ใช่ข้อความก็คือเป็นภาพรวมองค์รวมที่ครูตั้มสะท้อนกับศิษย์แต่ในแชทที่ครูตั้มคุยกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมันเป็นอะไรที่ทำให้เราสตันได้หลายๆทีเหมือนกันนะเขาบอกว่าก็มันเป็นการแบบจ้างการจ้างงานกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นการจ้างการจ้างงานกัน ในแต่ละวีคในแต่ละวันเนาะก็จะมีการสื่อสารกันผ่านทางแชทก็คือ Facebook เก่าของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับทุกคนอย่างแชทเนี้ยก็บอกว่า1 ทุ่มบ้านหนองค้าอำเภอพายุนะหนูสิไปเด้อจ้าครูประมาณนี้ก็หนูจะไปนะคะครู แล้วครูก็บอกว่าครับใส่ชุดลำไปเลยไหมคะอะไรประมาณนี้ครูขาหนูขอโทษหลายๆเด้อค่ะครูหนูจำกลอนลำบ่ได้หนูจำกลอนลำไม่ได้ก็อย่างที่ครูตั้มได้สะท้อนไว้นั่นแหละว่าเวลาเกิดความผิดพลาดมาทีไร ก็จะเป็นคุณครูนี่แหละที่จะคอยรับหน้าแล้วก็คอยผลักดันแม้จะไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรประมาณนี้แต่ก็ยังให้โอกาสประมาณนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ รับงานแม้แต่ตัวเองยังไม่รู้ว่าตัวเองจะร้องได้ไหมอะไรประมาณนี้ก็อยู่ในช่วงการฝึกนะก็อย่างที่เพราะว่าแม่ FC เคยได้ยินกันนั่นแหละครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามา เป็นลูกศิษย์ครูตั้มได้ไม่ถึงปีหรือว่าประมาณปีกว่าๆยังท่องกลอนลำไม่จบยังเรียนไม่ถึงยก3ด้วยซ้ำแต่ว่าก็มาดังก่อนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงส่งผลทำให้นี่แหละก็อยู่ในช่วงที่มันปีกล้ายังไม่ขาไม่แข็งอ่ะแล้วก็ต้องเดินทางแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอมีเวทีก็อยากที่จะให้ลูกศิษย์นี่แหละได้เดินทางไปตามฝันของตนเองครูตั้มสะท้อนไว้แบบนี้ บอกแม่ไว้ เช้าเมื่ออื่นงานเช้า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ภาพในหัวมันลอยมาเลยว่าแม่หน่อยกับพ่อเอกจะออกไปขายของตามยโสธรบ้างร้อยเอ็ดบ้างสกลนครบ้างอะไรประมาณนี้ซึ่งมันอยู่ในแชททุกคนมันตอบเปิดเผยออกมาได้เลยว่า บอกแม่ไว้ด้วยนะว่าพรุ่งนี้มีงานเช้าแต่ครูบอกว่าครูไปอยู่ไหมจ๊ะก็คือเหมือนครูจะไปไหมจ๊ะอะไรประมาณนี้ครูก็บอกว่าครูจะขึ้นลำคือกันก็ครูจะขึ้นลำเหมือนกันนั่นแหละ เดี๋ยวหนูลองทักหาแม่ดูก่อนนะครับเพราะว่า แม่เนี่ยต้องไปขายของตั้งแต่ตี 3ตี 4แกไม่ค่อยมีเวลา มันยากตรงที่ไม่มีคนพาไปนี่แหละค่ะครูก็บอกว่าครับ แกก็บอกว่าแกไปยโสธร101กลับมาก็ 3-4 ทุ่มแล้วค่ะครูอะไรประมาณนี้อุ๋งอิ๋งแพงสะท้อนไว้เนี่ยทำให้เรานึกถึงบรรยากาศที่แม่หน่อยพูดไว้พ่อเอกพูดไว้แล้วต้องไปเดินสายไปขายของอุ๋งอิ๋งเพชรแพงก็ต้องไปช่วยนู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่างเพื่อที่จะดิ้นรนก็คือใช้ชีวิตแบบดิ้นรนนั่นแหละแล้วก็ผ่านมาแต่พอมันเปิดแชทลับมามันก็เลยทำให้รู้สึกแบบ มันจริงอ่ะมันจริงมันเป็นเรียลลิตี้ที่เกิดขึ้นแล้วจริงๆแล้วก็ครูตั้มก็เปิดเผยไว้แบบค่อนข้างที่จะดีมากและ exclusive มากเพิ่งเอามาเปิดแชทลับครูตั้มก็บอกว่าครูอยู่ใสคะอันนี้เป็นบทความเป็นการตอบโต้กันในส่วนของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่กล้าเข้างาน ใช้คำนี้หนูบ่หารเข้าไปหนูไม่กล้าเข้าไปบ่หารเข้าไปก็คือไม่กล้าเข้าไป เขาบอกว่าเข้าไปเลย ก็คือเข้าไปเลยครูบอกว่าให้เข้าไปเลยนั่นแหละหนูบอกว่าหนูไม่กล้าเข้าไปกับครูคนอยู่นั่นหลายคนอยู่นั่นเยอะนั่นแหละ โอเค ก็แล้วก็ถามครูว่ามาถึงงานแล้วไหมคะอะไรเงี้ยมาถึงแล้วนู่นนี่นั่นติดต่อกันไป น่ารักอ่ะเอาจริงๆครูตั้มแกเป็นคนที่เอ็นดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ลูกศิษย์อีกหลายๆคนที่แก บ่มเพาะมาแหละเอาจริงๆข้อความของแกข้างต้นน่ะที่นั่นอ่านให้เพราะว่าแม่ FC ฟังก็คือสรุปใจความสำคัญก็คือแกจะให้โอกาสลูกศิษย์ทุกคนเสมอ แม้จะเป็นคนที่เข้ามาเรียนใหม่ไม่มีผลงานหน้าเวทีหรือว่าไม่มีชื่อเสียงแต่ก็พยายามที่จะปลุกปั้นและผลักดันให้ไปตามงานเจ้าภาพงานนู้นงานนี้งานนั้นอยู่ตลอดแม้จะเป็นงานเสริมงานอาจจะเจียดค่าตัวจากแกด้วยซ้ำที่จะให้แบบ อุ๋งอิ๋งเพชรแพงหรือว่า ลูกศิษย์หลายๆคนที่จะได้มีงานมีการทำได้มาแสดงความสามารถได้เห็นถึงความสามารถของ ลูกศิษย์ของเขาอะไรประมาณนี้ซึ่งอุ๋งอิ๋งเพชรแพงก็เป็นหนึ่งในนั้นและเขาก็สะท้อนไว้ได้ค่อนข้างที่จะดีมากและเปิดแชทลับออกมาเรารู้เลยว่า ก็สื่อสารกันป้อนงานกันแล้วก็ คอยให้กำลังใจอยู่ตลอด คอยให้กำลังใจกันอยู่ตลอดสำหรับคุณครูแล้วก็ลูกศิษย์คู่นี้อุ๋งอิ๋งแล้วก็ครูตั้มนครินทร์ร่วมส่งกำลังใจให้กันครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่นนท์อยากจะหยิบยกมาสะท้อนให้กับพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันในคลิปนี้หากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยก็แล้วกันหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งวงการหมอลำก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังในสไตล์ของพี่ฮักนักข่าวสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ